เพราะเราไม่ใจร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดและไม่ทำตัวเป็นคนหมดสติ เพราะนักปราชญ์ทั้งหลายท่านก็กำหนดว่า ถ้าเราทั้งหลายมีศีลบริสุทธิ์ถือว่าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ เปรียบเทียบว่าเป็นความเป็นมนุษย์ของเรานี่ ถ้ามีศีลบริสุทธิ์เป็นมนุษย์ 100% แต่ถ้าเตาขาดศีลข้อใดข้อหนึ่ง สมมุติว่าขาดสักข้อหนึ่งเราก็ขาดความเป็นมนุษย์ไปแล้วประมาณ 20% ถ้าขาดศีลไป2ข้อก็ขาดความเป็นมนุษย์ ไปแล้ว 40% ถ้าขาด3ข้อก็ขาดความเป็นมนุษย์ไปแล้ว 60% ถ้าขาด4ข้อความเป็นมนุษย์ก็ไปแล้วนะ 80% เหลือ 20% ความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ในตัวเรา แต่ถ้าขาดหมดทั้ง5ข้อแล้วจะมีอะไรเหลืออยู่ในตัวนะ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนนกยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกว่ามนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกคิดถูกทุกเวลา ชื่นชีวารื่นรมสุขสมจิน เพราะฉะนั้นจึงอยากบอกฝากพี่น้องญาติโยมสาธุชนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย จงรักษาศีลแค่5ข้อนี้ให้บริสุทธิ์ รับศีลก่อนออกจากบ้าน ทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบานก่อนหลับก่อนนอน มีอีกข้อหนึ่งก็คือให้ทานก่อนกินเนี่ย ให้ทานก่อนกินก็คือทานภาวนาศีลภาวนา และก็เมตตาภาวนาทำไว้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะสร้างสมบุญบารมีไว้เต็มที่ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราคือหลวงปู่โชคได้กำหนดจัดในพิธีมหาพุทธาภิเษกขึ้น ในสถานที่ที่เป็นบริเวณที่ว่างของสถานที่โยมณแห่งนี้ ก็ถือว่างานกุศลศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ ได้กราบอาราธนาพระเถรานุเถระ ที่ ทรงคุณวุฒิที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดัง ตลอดทั้งพระ ผู้ที่จะ เจริญพระพุทธมนต์พุทธาภิเษก จะร่วมพิธีกันในเวลาประมาณ 14 นาฬิกาที่จะถึงนี้ การสวดพุทธาภิเษกการนำสิ่งของต่างๆที่เรามีอยู่ มาเข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคล ถ้าว่ากันตามจริงปลุกเสกหรือไม่ปลุกเสกมันอยู่ที่ใจนะโยมนะ แต่ว่าเพื่อทำให้จิตใจสบาย ทำให้มีกำลังใจเข้มแข็งอดทนมากยิ่งขึ้น จึงนำเครื่องรางของขลังของเราเข้ามาสู่ในพิธีมหาพุทธาภิเษกอย่างนี้แล้วความเป็นสิริมงคลมันจะอยู่กับเรา ถ้าว่ากันตามจริงก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในใจของชาวพุทธอยู่ตลอดเวลานะ จะกราบพระตรงไหนจะไหว้พระตรงไหนพระอยู่ในใจของเราแล้วการที่จะกระทำบุญกุศลบารมีหรือกระทำบาปทำกรรมอะไร ก็ขอให้นึกถึงกุศลบุญบารมีที่พระพุทธเจ้าท่านเตือนสติไว้ให้เรารู้อยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่บังอาจที่จะไปล่วงละเมิดการกระทำสิ่งต่างๆที่จะเป็นหายนะเกิดความเดือดร้อนให้แก่ตัวเราเองนะจึงขอบอกฝากให้ญาติโยมพี่น้องทั้งหลายได้ระลึกถึงอยู่ตลอดน้อมนำเอาคุณของพระพุทธเจ้าคือพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณและพระปัญญาคุณ ซึ่งเป็นคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาสู่ใจของตัวเอง เข้ามาสู่ตัวเราเอง ให้เราเป็นคนมีเมตตา ให้เราเป็นคน มีปัญญา ให้เราเป็นคนเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์ตามที่อาตมาได้กล่าวไว้ในเบื้องต้นคือศีลห้าแล้ว เราก็จะรักษาตัวเองได้ให้อยู่รอดปลอดภัยในสังคมในยุคใหม่เช่นนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า <coughs> กิจโฉมนุสสปฏิลาโภการได้อัตภาพของมนุษย์ เป็นของยากอย่างยิ่ง อัตตาหิปรมังปิโยตนแลเป็นที่รักอย่างยิ่ง เมื่อเราได้อัตภาพของมนุษย์อย่าใช้จ่ายความเป็นมนุษย์ให้มันสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์อย่าประมาทในชีวิตพระพุทธเจ้าตรัสว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่งหายนะคือความตาย อัปมาโทอามตังปะทังความไม่ประมาทย่อมเป็นทางไม่ตายเพราะฉะนั้นเราจะประกอบกิจธุระสิ่งหนึ่งประการใดจะประกอบงานการสิ่งใด จะประกอบอาชีพอย่างไรจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ใช้ตัวเองให้มันเป็นประโยชน์อย่าประมาทในการทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วชีวิตของเราก็จะประสบผลสำเร็จ ขอฝากธรรมะแบบง่ายๆให้เป็นเครื่องสะกิดเตือนใจ ให้ญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลายถือเป็นหลักปฏิบัติโดยเฉพาะย่อๆว่าดังนี้ หนึ่ง สิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งคือความดี ทำไปเถอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะสร้างบำเพ็ญกุศลสร้างบารมีสร้างความดีไว้ตลอด ประการที่สองสิ่งที่ควรมีในใจเราคือธรรมะ ธรรมะซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจารึกจดจำเอาไว้พระองค์ไหนมาสอนอย่างไรโยมบันทึกจดจำเอาไว้แล้วเอาธรรมะที่พระ สงฆ์ท่านมาเทศสอนโปรดญาติโยมนั้นเอาเป็นหลักปฏิบัติหรือจะค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยในหลักธรรมคำพระพุทธศาสนาก็ได้ 84,000 พระธรรมขันธ์จารึกลงในพระไตรปิฎกหมดโดนไปค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยได้เลยและจะได้นำเป็นหลักปฏิบัติในฐานะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ สิ่งที่ควรทำคือความดี ประการที่สองสิ่งที่ควร